สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับผมนี่คือคลิป เอาบกม่วงอยู่ทงนี่ ตอนนี้เขาได้สำนีแล้วนะครับ เขียวเสวย นี่ครับ นี่เขียวเสวย แล้วก็ อกล่องนะครับนี่ อกล่อง เดี๋ยวสิพาไปเอาอีกนะครับผม
เอาใส่
นี่มีหลายสายพันธุ์อยู่ทงหน้านี่ครับบรรยากาศทงหน้า มันได อันนี้พันธุ์ยังนี่
กล่อง
อกล่องคือกัน
เดี๋ยวอีกขั้นหนึ่ง
นะครับ ไปย่างไปเอาอีกพันหนึ่งเข้า
เอาอย่างละน้อยหลายผุด
ครับ มื่อนี้คือว่าเข้ามาชิมร่างกันซื้อนะครับเห็นปะน้องเห็นตรงมองบ่พุ่นนะ สุกๆพุ่นนะ เต็มต้นเอา ไปเบิ้งไปเบิ้ง
โอ้ที่งามเถอะ
เนี่ย อันนี้คือหักไปงานหนึ่งแล้วนะครับ
อายุ
พายุเข่า นี่ เรียกเครื่องหนึ่ง
อันนี้อกร่องทอง
นี่ครับ เอียงก่อน
อกร่องทอง
อกร่องทอง เนี่ย บาเดี๋ยวเอาในสุกๆมาเบิ่งเนี่ย
พ่องามแท้
นี่ครับลงไป ไอ้บะม่วงนี่บ่แตกแน่นอนครับเพราะว่าดินเขาเป็นดินทรายเนาะ ไป
คือแบบหลายโพดแต่บ่เอาหลายแหม
เออเอาหลายเอามาซิมเบิ่ง เก็บก่อน
อันนี้เป็นรถยนต์เด้อค่ะเด้อ
นี่ครับผม
แต่มีแต่คนมาใส่วะ
นี่ อกร่องทองนะครับ พี่น้องเมืองเจ้าล่ะ เนี่ยไม่ต้องเอาไม้ ดึงเอาเลยนะครับนี่เห็นปะ อยู่ตามแห้ง นี่ครับ เนี่ย คุณครับป๊าด นี่ อันนี้ยังก่อน อกร่องทอง นี่ครับผม กำลังต่อยอยู่ นี่ครับ อ่าเอาพออยู่พอกินสะก้อนนะครับผมพี่น้องนี่กินไส้บุญลงไฟเฮ้านะครับผม สุดยอดอีดีป่ะ เอาเก็บเอา หน่วยใจเนี่ย เดี๋ยวดีพายไปอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆเห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ นั่นบะม่วง พันยังนะ
อันนั้นพันอันนี้
พันอย่างน้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้จำซื้อไว้เลยได้บัดนี้
อันนั้นเกษตร
ไม่ทุ่งจะซีกหรอบ่
หลายแห้งมึง
นี่ครับ
ห้ามผัก
มะม่วงอยู่หน้า
เขียวเสวยกันหลาย
ครับไปเฮ้า
เสวยมันเป็นยังไง
งางต่อครับ
เข้าแบบว่าสามารถเอาไปหลายๆเลยผมมองหลายปวด
เออ ไล่เกินไป
เอาไปเทียบกับของกลาง
นะครับ เอาหน่วยสูงๆเบิ่งกันนะ เหลืองๆน่ะ อันนี้มะม่วงพันธุ์อีหยังนี่พี่น้องนี่เพื่อได้หูจักไง
สักพัน
นี่ครับ
จะดูไงเฮีย
ป๊อบป๊อดดิโถ ไหลมาหาเลยพี่น้องบ้าง ป๊อด สุกคาต้น นี่ครับ เดี๋ยวก็ต้อยเอาเลยบัดนี้
โอ้โหที่บ้านเด็กของเสียจ้าไม่ได้มาหลักคนเลย
นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง นะ คือว่าเขาเอาไปกิน นี่ครับอือ เริ่มซุกกันไปแล้วนะ นี่ครับกินน้ำประทัดเลยพี่น้องเอ้ย เต็ม นะครับกำลังในบ้านกำลังจัดการ นะครับ โอเคพอก่อนครับผมตัวถุงสิแตกก่อนนะครับผม เออนี่ครับผมโอเคครับ พอกันไม่ได้คลิปหนาเนาะ ครับผมนี่ป๊อด ขอบคุณครับผม